มะม่วงนี่แม่จะทิ้งเหรอ ไม่มีใครมาซื้อหรอก แต่เราขายได้
Lovely Kids Thailand
มะม่วงจ้ามะม่วงหวานหวานเลยจ้าโลละหกสิบบาทจ้า
มะม่วงจ้ามะม่วงหวานหวานเลยจ้าไม่แพงเลยโลละหกสิบบาทมาแล้วกินมะม่วงกันจ้า โลละหกสิบบาทจ้าอ้าวหนูออมไปไหนคะ
อ้าวแม่จุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปซื้อของข้างนอกนิดหน่อยอะค่ะ
เหรอจ๊ะเออนี่หนูออมเอามะม่วงไหมหวานหวานเลย
เออได้ค่ะ
นี่หยิบตาชั่งมาลูก
ค่ะแม่ นี่ค่ะ เออแม่จุ๋มคะ มันเสียเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออลูกนั้นแม่จุ๋มว่าจะเอาคัดทิ้งสงสัยเจ้ามี่คงหลงเอามาวางไว้อะสิ นี่เอาไปเปลี่ยนเก็บ
ค่ะ แม่จุ๋มคะ อันนี้ก็เสียนะคะเนี่ย
เออเออ มี่วันหลังอย่าพลาดอย่างนี้สิ
เออค่ะ
งั้นหนูเอาลูกเดียวก่อนดีกว่าค่ะ
ได้จะได้เอามี่ช่างให้พี่ครับ
เออ สิบแปดบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยขายได้ทีละลูกสองลูกแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะได้กำไรคืนล่ะ โอ้ยมี่ นี่ครึ่งวันแล้วนะเพิ่งขายได้ลูกเดียวเอง
เราจะทำยังไงอ่ะแม่ก็ลูกค้าเขาไม่มาซื้อเองนี่
แล้วก็เล่นจังเลยนะไอ้โทรศัพท์เนี่ย ไม่คิดจะช่วยฉันทำมาหากินบ้างหรือไง
เฮ้ยแม่ดูนี่สิ
ทำไมอะ ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วมาทำไม
ก็มันกำลังฮิตไงแม่เนี่ยเขาแชร์กันเต็มโซเชียลเลย
กำลังฮิตแล้วมันช่วยให้ขายดีขึ้นไหมล่ะ
โอ้ยแม่ทำไมคิดไม่ได้เนี่ยเราก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงขายสิ เราจะได้ตามเทรนทันเราอาจจะขายได้ดีขึ้นด้วยนะ เอาไหมแม่แม่ทำเป็นไหมข้าวเหนียวมะม่วง
ก็พอเป็นอยู่แต่แกจะเอาเลยเหรอ
ก็เอาเลยสิแม่ถ้าช้านะเดี๋ยวก็ตกเทรนกันพอดี
อ้าวได้ได้ฉันจะเชื่อแกดูสักครั้ง มี่แกแน่ใจนะว่าจะขายได้ฉันลงทุนไปหลายบาทเลยนะ
แน่ใจสิแม่ หนูโพสต์ลงโซเชียลไปละ แป๊บเดียว เดี๋ยวลูกค้าก็เต็มร้าน
ให้มันจริงเถอะ
สวัสดีค่ะ มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเหรอคะ
อ๋อใช่ครับพอดีผมเห็นคุณโพสต์ขายอยู่ในกลุ่มก็เลยตามมาซื้อช่วงนี้กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ รับกี่ชุดดีคะ
ผมเอาชุดหนึ่งแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะซื้อมะม่วงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ร้านที่โพสต์อยู่ในกลุ่มไหมคะ
ใช่สิคะจะเอามะม่วงเป็นโลหรือแยกเป็นชุดดีคะ
หนูเอามะม่วงโลนึงแล้วก็ข้าวเหนียวมูนครึ่งโลค่ะ
ได้จ้ะได้
ห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โลนึงพอดีเลยทั้งหมดสองร้อยสิบบาทค่ะ
สแกนนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมแม่ หนูบอกแล้ว
เออน่ะ
ทำไมกำไรมันน้อยจังอ่ะแม่
ก็ฉันลงทุนไปตั้งเยอะกะทิโลนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะแล้วไหนจะข้าวเหนียวมะม่วงอีกกำไรมันก็ต้องน้อยเป็นธรรมดา
แม่ มะม่วงนี่แม่จะทิ้งเหรอ
เอ้าก็ทิ้งสิมันเน่าหมดแล้วไม่มีใครเข้ามาซื้อหรอก
ใช่แม่ ไม่มีใครมาซื้อหรอก แต่เราขายได้
ขายได้เอามะม่วงเน่าไปขายใครก็จะมาซื้อแกมี่
เชื่อหนูเถอะนะแล้วมะม่วงเน่าๆแบบเนี้ยมีอีกไหมแม่
มีสิอยู่หน้าบ้านเป็นกระบุงเลยแล้วแกจะเอาไปทำอะไรของแก
ไหนไหนแม่อยู่ตรงไหนพาหนูไปดูหน่อย
อะไรของแกเฮ้ยแกจะเอาไปทำอะไรของแกบอกแม่มาสิ
เดี๋ยวแม่ก็รู้เองแหละ
ขอบคุณนะคะมี่ทำอย่างนี้มันจะดีจริงๆเหรอ
โอ้ยแม่มะม่วงที่มันเสียมันก็อยู่แค่ข้างล่าง ข้างบนมันยังดี เขากินไปก็ไม่ทันได้มองหรอก
เฮ้ยแต่แม่รู้สึกไม่ดีอะมี่
ถ้าแม่ไม่อยากได้กำไร ก็เลิกขายแบบนี้ไปก็ได้ เอาไหมล่ะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้อ้าวคนที่มาซื้อเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้รับกี่ชุดดีคะ
อ๋อผมว่าจะซื้อเป็นโลอะครับผมเอามะม่วงสองโลแล้วก็ข้าวเหนียวมูนโลหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ครับ
แม่แม่เอาลูกดีๆใส่ไปด้วยเดี๋ยวเขาไม่ ได้แล้วค่ะ ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
อ๋อโอนนะครับ
สแกนได้เลยค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ห่อกันช้ำให้ด้วย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คนนี้เขาซื้อเยอะเลยนะไม่สงสารเขาเหรอ
หนูสงสารตัวเองมากกว่าแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับกี่โลดีคะ
เอามะม่วงโลนึงค่ะ
เขามองอยู่
เออขอโทษนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือมะม่วงที่ผมซื้อไป มันเน่าแบบนี้เกือบทุกลูกเลยอะครับ ผมจะมาเปลี่ยนคืนได้ไหมครับ
เออ
ไม่ได้ค่ะ คุณซื้อไปแล้วจะมาเปลี่ยนคืนได้ยังไง
แต่มันเน่าแบบนี้เกือบทุกลูก แล้วผมจะกินยังไงล่ะครับ
ก็คุณไม่ดูเองนี่คะ ถ้าอยากได้ลูกดีๆ ทำไมไม่เลือกเองล่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ ผมสามารถฟ้องคุณได้เลยนะ
เออ
ฟ้องก็ฟ้องสิคะ คุณไม่มีหลักฐานสักหน่อย
เออ
แต่ฉันมีค่ะ
อะไร เธอมีอะไร
ก็มีหลักฐานที่จะทำให้พวกคุณสองคนแม่ลูกโดนฟ้องได้ไงล่ะคะ
อะไร หลักฐานอะไร
นี่ไงคะ แค่คลิปนี้มันก็ทำให้ร้านพวกคุณโดนปิดแล้วก็โดนฟ้องได้ ถ้าฉันโพสต์ลงโซเชียลร้านนี้ไม่รอดแน่
ฉันขอโทษนะหนูขอโทษค่ะ
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะ
ไม่มีทางเลือกอะครับ ถ้าคุณขายแบบสุจริต ถึงกำไรมันจะน้อย แต่มันก็ดีกว่าพวกคุณมาโกงแบบนี้นะครับ
หนูขอโทษจริงๆค่ะ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ ฉันจะโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลเพื่อให้คุณสำนึกผิดและไม่ทำแบบนี้อีก ขอตัวนะคะ
ผมคืนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาตังค์คืนผมก็ได้นะครับ เก็บไว้เป็นค่าเสียหายให้ผมเถอะ
คุณคะคุณฉันขอโทษ
หนูขอโทษค่ะ
เห็นไหมยายมี่แม่บอกว่าจะทำแบบนี้
แม่ก็เห็นด้วยกับหนูไม่ใช่เหรอ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand